ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง ศาลาแก้วกู่แล้วนะครับ ดูนู่น จอดรถก่อน อ๋อ นี่ประตูทางเข้า ไม่ได้มานานนะจำไม่ได้ สวย เดี๋ยวก็มีดี หาที่วางแก้ว ถึงแล้วนะครับ ศาลาแก้วกู่ ศาลาแก้วกู่เนาะ ไป นี่ประตูทางเข้านะครับ ด้านหน้าก็จะมีเสื้อผ้าขาย มีของขายเยอะเลยนะครับ มีกระเป๋า สวยๆเลย เสื้อ
ขาย100
เสื้อนะครับ
มันจะเปลี่ยนมันจะให้เขาเบิ่งไงมันจะให้ก็โอเคมันมาล่ะ
มันเอาตัวใหญ่มาหรอกซื้อตัวได้ไหม
ซื้อตั๋วเดี๋ยวไปซื้อตั๋ว นี้ คนไทย 20 บาทนะครับ ค่าเข้าเด็ก 10 บาท ต่างชาติ 40
โอ้ยกระบาดว่านี่
เดี๋ยวซื้อบัตรก่อน
กูอยู่ได้ว่าเก่งเอวซื้อเก่ง แต่ก็มากไหม
20 นะ
คือพอตอนจอยดิ
ซื้อบัตรแล้วนะครับ นี่นะครับ ทางเข้า ฮะ ไม่ต้อง ศาลาแก้วกู่นะครับ ข้างในก็จะ ประมาณนี้ ก็สวยมากนะ แต่น่าจะ หลายปีอยู่นี่นะครับ นี่จะเป็น ช้างนี่เดี๋ยวพามาอ่านตรงนี้ หมาเห่าช้างสุภาษิตโบราณเนี่ยนี่กำลังให้อ่านเป็นภาษาภาคอีสานเนาะนี่นะครับ ก็จะมีเขียนบอกไว้ นี่นะครับ ก็มีเขียนบอกไว้ หมาเห่าช้าง นี่นะครับ เป็นรูปปั้นหมาเห่าช้างนะครับ แล้วไปต่อ เป็นเทวรูปเนาะเทวรูปก็เขาก็จะมีสลักเขียนไว้นี่นะครับ เนี่ยก็มีเขียนไว้นะครับ นี่ก็จะอยู่ที่หนองคายนะครับผมอยู่ที่จังหวัดหนองคายศาลาแก้วกู่นะครับเนี่ย ถ้ามานี่ก็จะ ไหว้หลวงพ่อพระไสยเสร็จปั๊บก็จะมาตรงนี้ต่อนะครับ เห็นไหม เขาจะเขียนบอกไว้นะเทวาลัยปางนี้นี่คือกัจฉปาวตานเขาจะเขียนบอกไว้นะครับ สัมมาสัมพุทธเจ้าปางประทานพรนะครับ สาธุนะครับผม พาเดินชมนะครับ นี่สวยมาก อันนี้ก็สัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับขออนุญาตจับนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะมีเขียนบอก สวยนะ ครับ ศาลาแก้วกู่นะครับผมนี่นะครับ ถ้าใครมาเที่ยวหนองคายก็ลองแวะมาชมนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูข้างในก่อน หนองคายเดี๋ยวไปไหว้พระก่อนข้างในก่อนนะครับ ถือให้ ขอไหว้ก่อน ขอรองเท้า ขอทิ้งก็ได้ ไหว้พระ นะครับแล้วก็เข้ามาไหว้พระกันในนี้ก่อนนะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นหลวงปู่รุ่นมหาบารมี หลวงปู่ทวดนะครับ ก็มีวัตถุมงคลนะให้บูชานะครับ จะมีเยอะเลย สมเด็จนางพญา เยอะนะครับ เยอะมากมากมายเลย นี่นะครับ แล้วก็มีอันนี้ด้วย จับของ มันชมข้างนอกกันต่อเนาะ นะครับ <coughs> แล้วก็เล่าเรื่อง <laughs> ไม่ถูกนะเพราะว่าประวัติความเป็นมาก็เราก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เนาะแล้วก็ ถ่ายคลิปให้ดูแล้วกันนะครับว่า มันสวยงามนะครับ แต่กลางคืนนี้คงไม่กล้าเข้ามา ถ้ามากลางคืนนี้ไม่กล้าเข้ามา ดูดิ นะครับ อะ มีดอกไม้นี่ไม่ได้
ไม้ไหว้ด้วย
อ๋อไหว้ศาลหลักเมือง นี่นะครับนู่นดูดิกลางคืนใครจะกล้ามาเนี่ย นี่นะครับ เดินดูทีละล็อกทีละล็อกก่อนเนาะ
บ่ไปดอก
นี่มีอาหารปลาด้วยนะมาดูดิ
อ๋อ
นะครับ คลิปนี้ก็จะ ยาวๆเลยนะครับผมพาเดินเที่ยว เดินชม อันนี้มีที่ให้อาหารปลา โอ้ยมีตัวใหญ่ๆเลยนะดูดิดูดิมองเห็นเลย ดูนะ ปลานิลเป็นปลานิลดูดิ โอ้ยในน้ำ กล้องส่องไม่เห็นปลานิลตัวใหญ่มาก ปลา มานี่ นะครับ เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปก่อนกลับก็ถ่ายรูปเลย เธอถ่ายฉันหน่อย เนี่ยโอ้สวยสวยนะ เดี๋ยวมา สวยมากเลยนะครับ ไม่ได้เขียนบอกไว้ดูพ.ศ. 2546 เดินชมปลาใหญ่เอาข้างโน้น ขอไหว้ ขอลาภหน่อยนะ อันนี้นาคีหรือเปล่า นี่นาคีหรือเปล่า จับมือหน่อยนะ โอ้ขนลุก โอ้ขนลุกขนลุก สัมผัสมันขนลุก อันนี้ เทวาลัย เทวาลัยปางนี้คือครั้งเมื่อค่อนราตรี ของวันเพ็ญเดือน 6พญามาธิราชเนี่ยพญามาร รู้ว่าพระโพธิสัตว์จะตรัสรู้ โอ้อ่านไม่หมดนะยาว อ่านไว้ก่อนแค่นี้พอ ดูดิ สวยนะ สวยมากเรามาดูองค์พระ ดูดิ นะครับ
ห้ามจับวัตถุ
ฮะ
ห้ามจับวัตถุ
ห้ามจับเหรอ
อืม
โอ้ยฉันจับแล้วอ่ะ นะครับนี่ โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ ดูดิ ซูมมาใกล้ๆสวยๆ เขาห้ามจับนะครับ นี่ห้ามจับแต่ก็เมื่อกี้ก็แอบเผลอจับไปแล้ว ว่าเราไม่รู้เนาะยังไม่ได้อ่านเมื่อกี้ โอ้ตรงนี้เธอสวยอ่ะเดี๋ยวค่อยมาถ่ายรูปนะตรงนี้ โอ้โห สาธุ ให้ลูกมีบารมี ได้ มาเยี่ยมชมเนาะดูดิข้างในก็เห็นไหม โอ้ข้างในก็มีนะนู่นเห็นไหมองค์ใหญ่ๆมากเลย ข้างในมีอะไรบ้าง โอ้โห นี่นะครับ ถ้ากลางคืนนี่ไม่กล้าเดินเข้ามา นี่องค์พระนะครับ ดู บรรยากาศท้องฟ้าก็เป็นใจด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเยือนหาที่ถ่ายรูปสวยๆให้หน่อย นี่นะครับแล้วก็ มีองค์พระนะครับ สวยมากนะครับผมเห็นไหม สวยมากเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น องค์ใหญ่ นะครับ ส่วนนี้ ตัวนี้คือ สวยมาก นะ สวยสวยสวยนะ ไปสำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายให้ดูประมาณนี้นะครับผมอาจจะไม่ทั่วถึงเนาะเพราะเวลาผม จะได้ไป อีกสถานที่อื่นอีก แล้วก็จะขอถ่ายรูปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องสุดเขต Channel นะครับผม สถานที่ต่อไป พระธาตุพังพวนนะครับผม บ๊ายบาย